ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับสินค้า EarthWorks นะครับ เป็นไมโครโฟนประเภท Podcast นะครับไมค์ Podcast นะครับ รุ่น Icon นะครับ ที่เมื่อวานเราทำคลิปไปที่ร้องเพลงนั้นเป็นรุ่น Icon Go นะครับ นี่เป็นรุ่นรองลงมาเป็นรุ่น Icon นะครับ เป็นไมโครโฟนแบบ Studio Quality USB Streaming Microphone นะครับ เป็นแบบสายแบบ USB นะครับ คือจะต่อท้ายด้วย USB Micro กับ แล้วก็มีเป็นนะครับนี่ก็บันทึกเสียงด้วยไมโครโฟนตัวนี้อยู่นะครับ เป็นไมโครโฟนจาก EarthWorks นะครับ สำหรับ Streaming Gaming Podcast Broadcast หรือ Home Recording ร้องเพลงก็ใช้ได้นะครับ มีความไวที่เก body สวยมากเป็น Stainless Steel นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว นะครับไอคอนนะครับรุ่นไอคอน จาก EarthWorks นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เรามานำเสนอจากร้านสาธิตนะครับ มาดูสินค้าได้นะครับที่ร้านเรามีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ